เราก็ครับวังเวียงครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในตลาด นะครับนี่ครับเข้าไปด้านในนะครับ
กลับเมืองไทยครับผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินเที่ยวกับ Aweigor นะครับวันนี้ Aweigor ก็จะพาไปเที่ยว ประเทศลาวนะครับประเทศเพื่อนบ้านนะครับนั่งรถไฟความเร็วสูงไปวังเวียงแล้วก็มาที่เวียงจันทร์นะครับผม กันครับ
ครับตอนเช้าๆครับผมตอนนี้เขาอยู่คันอ่าหนองสองห้องอำเภอหนองสองห้องครับผม เขากำลังสิเดินทางไปหนองคายกันครับผม เพื่อที่ข้ามไปฝั่งลาวกันครับ ครับ
แดนนะครับผม จังหวัดหนองคายนะครับผม ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไป เที่ยวลาวกันครับ
เราก็ผ่านตมฝั่งไทยเข้ามานะครับเรียบร้อยเราก็จะมาซื้อตั๋ว รถโดยสารข้ามไปฝั่งลาวกันนะครับนี่ครับ ราคาสามสิบบาทนะครับผมแล้วเราก็นั่งคอยนะครับครับตอนนี้รถก็มาแล้วเราก็จะไปขึ้นรถกันนะครับ
ก็ขึ้นรถแล้วเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยอยู่บนรถแล้วครับบนรถ ข้ามไปฝั่งลาวแล้ว บรรยากาศบนรถ
ตอนนี้รถก็วิ่งข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแล้วนะครับผม ตอนนี้เราอยู่บนสะพานแล้วนะครับก็ชมวิวฝั่งแม่น้ำโขง นะครับผม ทั้งสองฝั่งนะครับผม นะครับเป็นบรรยากาศ แม่น้ำโขงนะครับผม ครับก็ใช้เวลาไม่นานนะครับเราก็มาถึงบริเวณ ด่านตมฝั่งลาวแล้วนะครับผมครับตอนนี้เราก็ออกมาจากตมเรียบร้อยเราก็จะไปเหมารถกันนะครับเพื่อที่จะไป สถานีรถไฟความเร็วสูงลาวจีนนะครับผม นี่ครับ นั่งรถไปเลยนะครับผม
ตอนนี้เราก็มาอยู่ หน้าสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับของลาวนะครับที่เวียงเตียนเวียงจันทน์นะครับผม เราก็ซื้อตั๋วกันนะครับเราจะไปวังเวียงกันนะครับผม
ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะครับคนละห้าร้อยบาทนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็จะถึงวังเวียงนะครับผม
บรรยากาศข้างในสถานีรถไฟนะครับ ที่นี่เขาเรียกอะไรนะเวียงจันทร์นะเวียนเตียนนะครับเวียงจันทร์ครับผม
ครับก็จะรอคิวขึ้นรถกันนะครับผม นี่ครับรถก็มาแล้วนะครับ
ขึ้นรถไฟกันครับ รถไฟลาว คันที่ศูนย์หนึ่งครับผม ของเราคันแรกเลยครับ
ขนาดใหญ่ของท่านให้วางไว้จุดวางกระเป๋าขนาดใหญ่ ที่ทางรถไฟ
ตอนนี้ก็ได้ที่นั่งเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้นั่งแบบหันหลังรถไฟวิ่งหันหลังนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในด้านในนะครับ ก็รถไฟก็เริ่มออกจากสถานีนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสิ่งของบน นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับวังเวียงครับผม สถานีวังเวียง ก็ถึง ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง ครับผมถึงแล้ว
ครับในการเดินทางออกเราก็ต้องเก็บตั๋วโดยสารไว้ด้วยนะครับ เพื่อเราต้องสแกนออกเวลาเวลาออกจากสถานีนะครับผม
สถานีรถไฟวังเวียงครับผม ธรรมชาติสุดๆครับผม
ครับเราก็เหมารถตู้ไปครับสองร้อยบาทครับไปที่โรงแรม แต่ถ้าเราไปทั่วไปเราก็นั่งรถโดยสารไปก็ได้นะครับ คนละห้าสิบบาทไปส่งถึงโรงแรมเลยนะครับผม เนื่องจากเราไม่ทราบนะครับ เราก็เลยนั่งรถ ตู้ไปกันนะครับ
สองครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมที่เราพักนะครับ โรงแรม River View นะครับผม ครับอยู่ข้างแม่น้ำนะครับ
บี สามสามนะฮะ
River View นะครับผม เข้ามาก็จะมีห้องน้ำนะครับ เครื่องทำน้ำร้อนแล้วก็ ชักโครกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะครับผม เตียงคู่แล้วก็เตียงแถมอีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีไดร์เป่าผมนะครับผม ทีวีเล็กๆครับผมแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำร้อนครับผมแล้วก็มีน้ำให้สองขวดทิชชู่ กาแฟครับผม ครับมีโต๊ะให้นะครับนี่ก็จะเป็นวิวด้านนอกครับผม เราจะพาไปดูนะครับ
ครับค่าโรงแรมก็เราจองผ่านเน็ตนะครับ ก็ประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ถ้าบรรยากาศแบบนี้ก็โอเคนะครับ นี่ครับได้บรรยากาศติดแม่น้ำสองเลยนะครับผมแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นภูเขานะครับ เป็นเขาหินปูนนะครับ ที่สวยๆงามๆฝั่งนู้นนะครับผม ถือว่าคุ้มค่ามากครับ ค่าโรงแรมตรงนี้ครับผม นี่มาถึงโรงแรมแล้วเปิดแอร์ครับ ก็เผลอหลับไปเลยนะครับผม นี่ครับตื่นขึ้นมาอีกทีก็มืดแล้วครับหกโมงทุ่มหนึ่งแล้วนะครับผม เราก็เลยลงไปเช่ามอไซค์ที่โรงแรมนะเขามีมอเตอร์ไซค์ให้เช่านะครับ น่าจะวันละสองร้อยนะครับผม เราก็เติมน้ำมันกันเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ออกมา เลาะดูบรรยากาศวังเวียงนะครับผม นี่ครับเป็นบรรยากาศตอนคืนนี่ก็เป็น ข้างอีกฝั่งหนึ่งตรงฝั่งตรงข้ามกับโรงแรมเรานะครับผมจะมองข้ามไปฝั่งนู้นนะครับผม ฝั่งที่เราอยู่นะครับ ฝั่งนู้นจะติดถนนใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ตอนกลางคืนนะครับผม เราจะมาหาทานอาหารกันนะครับ ครับ
กินหมูกระทะกันครับผม กินมื้อนี้เป็นจักแสนเนี่ยบุฟเฟ่แสนเก้าครับผมมื้อนี้หมดไปแสนเก้าครับผมคนละแสนเก้าครับผมนะครับเป็นหมูกระทะบุฟเฟ่นะครับผม
ครับก็บรรยากาศไปอีกอย่างนะครับผม มาวังเวียงมากินหมูกระทะครับผม บรรยากาศนี้สุดยอดเลยครับผม ก็จะมีการปล่อยโคมไฟด้วยนะครับผม ช่วงร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีปล่อยโคมนะ เราสามารถติดต่อซื้อโคมเขาได้นะครับ แล้วก็ไปปล่อยนะครับผม
บรรยากาศดีๆมีใส่เบ็ดพร้อมน้ำขวาง
<laughs>
สถานที่ท่องเที่ยวมีใส่เบ็ดพร้อมครับเนี่ย ใจเบิ่ง
หาปลา
อันนี้มันใส่เบ็ดนะครับนี่ใส่ปลาครับผมบรรยากาศสุดๆครับธรรมชาติมาก
ครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ก็ก็จะมีปล่อยบอลลูนนะครับ เหาะอยู่เยี่ยงตรงข้ามกับฝั่งโรงแรมที่เราอยู่เลยนะครับผม ตื่นมาตอนเช้าก็สามารถมองเห็นได้เลยนะครับ นี่ครับ เราถ่ายจากหน้าโรงแรมเรานะครับผม แล้วเราก็ตอนเช้านะครับ เราก็จะอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย เราก็จะไปที่ท่องเที่ยวที่เรามีหมายไว้นะครับผม ต้องทำเวลาหน่อยนะครับผม วันนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในตลาด ตลาดเช้าของวังเวียงนะครับผม นี่เป็นบรรยากาศในการซื้อของจับจ่ายใช้ของเหมือนตลาดต่างจังหวัดบ้านเราเลยนะครับผม นี่ฮะ ดูแบบเอ่อแบบธรรมชาติแบบสุดๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาเขาไปเดินกันครับ
บรรยากาศตลาดวังเวียงนะครับผม
จับเย็น
ปุ๊บโอ้หมกสมเจียงครับผักเจียงครับ
นี่นี่
โลละสองหมื่นครับผม
สับปะรดสับปะรด
อืมมักนัดกับนี้ครับ
อันนี้
บรรยากาศหน้าขัวครับ หน้าขัวนี่ยังสะพานเหรอฮะ สะพานครับสะพานสีฟ้าครับผม นี่ร้านอาหารนะครับ ไหน
ครับบริเวณด้านในก็จะมีร้านกาแฟนะครับเราก็จะมานั่งจิบกาแฟกันครับนี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับจิบกาแฟจะได้สดชื่นนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านในถ้ำนางฟ้านะครับผม เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปกันชมกันนะครับผมเป็นบรรยากาศด้านในนะครับ จะสวยงามขนาดไหนนะครับผม เหมือนที่เขาล่ำลือกันไหมครับนี่ครับเข้าไปด้านในนะครับ นี่เป็นบรรยากาศด้านใน
บริเวณด้านในถ้ำนะครับผม ที่เป็นถ้ำหินปูนครับเกิดจากการกัดเซาะของน้ำครับผม น้ำย่อยหยดลงมาก็สิเป็น แบบนี้ครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำนอนครับผม การเข้าถ้ำนอนก็ต้อง นี่ครับ เป็นนางห่วงยางเข้าไปครับผม ด้านในครับ
ครับในการเข้าถ้ำก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับในการ เช่าห่วงยางเขาเข้าไปนะครับผม เข้าไปด้านในนะครับเพราะเราก็ไม่ได้เตรียมชุดมานะครับเราก็เลยไม่เข้ากันดีกว่านะครับให้ดูด้านหน้าพอแล้วครับ ถัดมาใกล้ๆกันก็จะเป็น สะพานแขวนนะครับ ใช้ข้ามแม่น้ำสองนะครับผม ก็เป็นของชาวบ้านใช้สัญจรไปมานะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมดูนะครับ ถ้าถูกใจคลิปก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ หรือกดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจช่องเราด้วยครับผม หรือกด Super Thanks ให้ด้วยก็จะดีมากเลยนะครับผมขอบคุณครับครับเสร็จแล้วเราก็จะไปกินข้าวเปียกกันครับรสชาติอร่อยมากเลยนะครับร้านนี้ นี่ครับก็จะมีข้าวเปียกแล้วก็ มีเครื่องในไก่นะครับแล้วปีกไก่กึ๋นไก่นะครับมีถั่วงอกมีมะนาวให้นะครับ
ครับตอนนี้ก็มากิน อ่าข้าวเปียกกันครับผม ครับผมก็จะมีเป็นคล้ายๆก๋วยจั๊บบ้านเฮานะเป็นเส้น นี่ครับ นิ่มๆซอสแล้วก็จะมีเครื่องในไก่ครับผม ปีกไก่ครับผมอันนี้ก็เป็นถั่วงอก อันนี้มีบักนาวให้ครับ ครับบอกก็จะมีเครื่องปรุงครับผม นี่เนี่ยเราแต่เฮาสิใส่ครับ ตามสะดวกเดี๋ยวลองชิมให้เบิ่งครับผม ครับ ฮ้อนๆ ครับ อืม แซ่บครับสุดยอด จานนี้สุดยอดครับอร่อย
ครับสำหรับเพื่อนๆจะมาทานนะครับ ก็ขับรถหารถไก่สามตัวนี้นะครับผม หน้าร้านจะมีไก่สามตัวตั้งอยู่นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอยู่บริเวณไหนนะครับผม พอทานอาหารเสร็จเราก็กลับไปที่โรงแรมนะพักนิดนึงแล้วก็เช็คเอาท์ออกมานะครับ ก็ให้เจ้าหน้าที่เขามาส่งนะครับ ค่ารถคนละห้าสิบบาทมาที่ ขนส่งนะครับ เราก็จะ ซื้อตั๋วนะครับ ราคาสองร้อยบาทครับ ไปที่ขนส่งสายเหนือนะครับผมถ้าเราจะไปต่อเราก็คุยกับเจ้าหน้าที่เขาได้นะครับ ให้เขาไปส่งที่โรงแรมเราก็ได้นะครับ
ออกมาก็เลยไปนิดนึงก็จะไปสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับผม ตรงนี้ก็อยู่ก่อนถึงเลยตลาดมานิดนึง รถมาแล้วครับเป็นรถตู้ครับไปเวียงจันทน์ครับ อยู่รถตู้แล้วนะครับ ครับผม สองชั่วโมงบ่ครับยะ
ประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมงถึงนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดเช้าเวียงจันทร์แล้วนะครับผม เป็นบขสเป็นขนส่งนะครับผม เราสามารถนั่งรถจากตรงนี้ไปที่สะพานมิตรภาพไทยลาวที่หนองคายได้นะครับผม ขากลับเดี๋ยวเราจะพามารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ
ไปรอริมโขงกัน ครับ เดี๋ยวเราเหมา คนละร้อยแล้วสิพาเที่ยวครับ
รอไปตามที่โคมนี่แหละ
แม่นครับ
เออเพราะว่าแรงๆมาจะมีห้านเหล้าห้านเบียร์ห้านหลาย
เออ นั่นแหละเอาไปเอาบรรยากาศก่อน อ่ะสกายแล็บ
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศที่เวียงจันทร์นะครับผม เราก็จะพาเลาะดูนะครับ เราไปช่วงประมาณ หลัง ปีใหม่นะครับ ประมาณมกราต้นต้นมกรานะครับ ไปถึงกลางกลางเดือนนะครับ ช่วงนี้ครับ ก็กลางคืนก็จะเย็นนิดนึง แต่ตอนเช้าก็จะ อบอ้าวนิดนึงครับผม
ว่างดอนเลย
มีดอนจันทร์
อ๋อ
ครับฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับผม ของประเทศไทยเรานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งลาว ครับนี่ก็เป็นโรงแรมวีโฮเทลเวียงจันทน์นะครับ เป็นโรงแรมที่เราเช่านะครับ เราเช่าผ่านเน็ตนะครับคืนละแปดร้อยบาทนะครับผม ครับก็โอเคนะครับ ถือว่าเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวกันครับ
ที่เวียงจันทน์นะครับผม อยู่ติดแม่น้ำโขงเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเตียงนอนนะครับ เป็นเตียงเตียงคู่สองคนนะครับผม ครับผม แล้วก็มี ทีวี แล้วก็มีกาต้มน้ำร้อน ทิชชู่ แล้วก็น้ำสองขวดกาแฟสองแล้วก็ชาแก้วนะครับผม แล้วก็มีตู้เซฟให้ด้วยนะครับ เนี่ย แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งนะครับนี่ก็มีโทรศัพท์ตู้เย็นนะครับผม ตู้เย็นให้ด้วย มีน้ำอัดลมนะครับผม อยู่ข้างในแต่นี่เสียตังค์นะครับ แล้วก็มี ของกินเล่นนะครับ พวกนี้เสียตังค์นะครับผม ห้องน้ำจะมีปลั๊กอยู่ด้านในนะครับ ก็จะมีอ่างล้างหน้า ชักโครกนะครับผม นะฮะ ชักโครกนะครับผม แล้วก็มีฝักบัวเครื่องทำน้ำร้อนนะครับ เป็นบรรยากาศภายใน ห้องโรงแรมเรานะครับผมจากหน้าต่างนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นฝั่ง ฝั่งหนองคายประเทศไทยแล้วนะครับผม เป็นวิวนะครับ อยู่เราอยู่ชั้นสี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดกลางคืนนะครับ ติดริมโขงนะครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินเลยนะครับ เนี่ย บรรยากาศตลาดกลางคืนอยู่ เวียงจันทน์ครับ อยู่ริมโขงนะครับผม นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ ครับ เดินข้ามจากฝั่งตลาดเสื้อผ้ามานะครับ ข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็จะมี ร้านอาหารพวกผับบาร์อะไรเยอะแยะเลยนะครับผม จะอยู่ติดแม่น้ำโขงเลยครับผมตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อนุสาวรีย์เจ้าอนุวงศ์นะครับผม อนุสาวรีย์เจ้าอนุวงศ์ครับผม ครับอยู่ติดฝั่งโขงเลยครับ เดินสี่มือไปฝั่งไทยครับผมเอาสิพากันไปชิมอาหารร้านนี้ครับผม ตามแยกปากป่าสัก เดี๋ยวไปกันครับ
แวดขับแวดขับ
อ๋อ บายบายโอเค thank you thank you อ่านกันครับ ปลาน้ำของครับผมเอามีแบบผู้พามาเนี่ยน้ำรายการมื้อนี้ครับผมมาเที่ยว ครับผม ร้านนี้ก็ตาม
สามแยกปากประซัก
สามแยกปากป่าสักครับผมร้านสามแยกปากป่าสัก ปลา
นึ่งมะนาวปลาแม่น้ำโขง
ปลาแม่น้ำโขงหนึ่งมะนาวครับ
แมน
เอา กับปลาเนื้ออ่อน ทอดลวกจิ้มครับ
อาหารวันนี้ก็หมดไปประมาณล้านกว่าบาทนะครับ ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับพันเจ็ดพันแปดนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ อาหารอร่อยครับผมครับ สวัสดีตอนเช้าวันที่สามของเรานะครับ วันนี้เราก็จะ เหมาสามล้อจากหน้าโรงแรมไปที่ ประตูชัยนะครับผม ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ จากโรงแรมมาก็ ค่ารถก็แปดสิบบาทเงินไทยนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงประตูชัยเรียบร้อยแล้วครับ เราจะพาชมบรรยากาศ บริเวณประตูชัยตอนเช้าๆนะครับผม
ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าประตูชัยแล้วครับผม บรรยากาศมาเบิ่งก่อนกลับ ก่อนกลับเมืองไทยครับผม เนี่ย ประตูชัยตอนเช้าๆครับผม บรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็เราก็มาอยู่ ขนส่งเพิ่นนะครับทางรถตลาดเช้า เพื่อสิไป สะพาน มิตรภาพไทยลาวครับเพื่อข้ามด่านกลับไปเมืองไทยเขาครับผม เนี่ยได้ของฝากไว้แล้วครับ หนังครับหนังกี ครับผม แล้ว เราจะไปด่านเรามาขึ้นรถเบอร์สิบสี่นะครับผม คันนี้ ครับผม ขึ้นรถได้เลยนะครับ เราได้ที่นั่งแล้วนะครับ
ตอนนี้รถก็ออกจากสถานีนะครับ ก็จะมีแวะรับส่งผู้โดยสารตลอดทางนะครับผม คือรับด้วยก็ส่งด้วยนะครับผม ค่าโดยสารคนละประมาณสามสิบบาทนะครับผม น้องเขาก็เก็บค่าโดยสารบนรถเลยนะครับผม
ตอนนี้เราก็มาถึงด่านแล้วนะครับผม ด่านข้ามแดนนะครับ แต่เราตรงสะพานมิตรภาพนะครับผม นะครับ นี่รถที่เรานั่งมานั่งมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับ แป๊บเดียวครับผม
เราก็จะเดินเข้าไปผ่านตมฝั่งเรานะครับ ไปสแตมป์พาสปอร์ตเรานะครับ
ผ่านตมออกมาแล้วก็มาซื้อตั๋วคนละสามสิบบาทครับ จะข้ามฝั่งไปฝั่ง ไทยเรานะครับผม รถก็มาแล้วนะครับ เราก็จะไปขึ้นรถกัน บรรยากาศในรถนะครับ
ตรงนี้ก็มาถึงฝั่งไทยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปผ่านตมกันครับ
ตมไทยออกมาแล้วนะครับ เรียบร้อย ก็ง่ายๆครับ เที่ยวประเทศเพื่อนบ้านเรา
ครับสำหรับเพื่อนไม่ได้นำรถมานะครับ ก็มาสามารถมานั่งรถตู้บริเวณนี้นะครับ ไปที่หน้าด่านนะครับ ไปที่อุดรได้เลยนะครับผม ใครจะไปต่อเครื่องต่อรถอะไรก็มานั่งบริเวณหน้าด่านเลยเลยนะครับเนี่ยครับผม
ไปอุดรได้เลยครับ ไปสนามบินมาครับผม มันส่งฮอดสนามบินเลยครับผม
ครับถ้าเพื่อนคนไหนจะเข้าเมืองหนองคายหรือว่าไปที่รถไฟนะครับ ก็สามารถเหมาสามล้อเวนด้านหน้าได้นะครับ แต่ถ้าใครมีรถมาเองก็เอามาจอดบริเวณหน้าด่านก็ได้นะครับผม นี่ครับเขาจะมีรับฝากรถนะครับ ก็เขาก็จะคิดวันละร้อยนะครับ เหมือนเราเนี่ยครับนะครับวันละร้อยนะครับผม